องด้วยภาพอยู่แล้วนะคะดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงด่วนเลยนะคะหรือไม่ก็ซ่อมแซมให้แล้วเสร็จกันเลยค่ะ ป้ายต่อไปค่ะจากถนนที่สร้างไม่เสร็จครึ่งครึ่งกลางกลางไปดูถนนเป็นหลุมเป็นบ่อกันบ้างนะคะที่จังหวัดสกลนครค่ะ ทางคุณผู้ชมที่ชมรายการร้องทุกข์ลงป้ายนี้ก็แจ้งมาเลยนะคะว่าไปดูถนนสายบ้านดงเสียวถึงบ้านดงสารหน่อยค่ะถนนเส้นนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเดินทางลำบากเหลือเกินค่ะ ภาพถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อโคลนตมที่เห็นนี้นะคะเชื่อมระหว่างบ้านดงเสียวกับบ้านดงระยะทางกว่า2 กิโลเมตรเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านดงเสียวหมู่ 13 ตำบลโพนงามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะชาวบ้านต้องทนใช้ถนนเส้นนี้มากว่า30 ปีแล้วนะคะยังไม่มีการพัฒนาเลยชาวบ้านบอกว่าถนนสายนี้เป็นสายหลักค่ะที่ชาวบ้านเขาเดินทางสัญจรไปมาติดต่อหน่วยงานราชการในอำเภออากาศอำนวยเด็กนักเรียนก็ต้องอาศัยเส้นทางนี้ไปโรงเรียนยามเจ็บป่วยก็ต้องใช้ถนนเส้นนี้ละค่ะเดินทางแต่กว่าจะผ่านไปได้ เป็นชั่วโมงเลยนะคะคุณบุญจันทร์เข็มอุทาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 ตำบลโพนทองอำเภออากาศอำนวยเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ก็ไม่ได้รับการเหลียวแลค่ะทั้งที่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวอำเภอเพียง15 กิโลเมตรเท่านั้นเองพอถึงหน้าฝนเนี่ยนะคะโอ้โห ถนนกลายเป็นโคลนตมเลย ชาวบ้านดงเสียวนี่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะกว่าจะผ่านจุดนี้ไปได้นะคะชาวบ้านก็รวมตัวกันนะคะร้องทุกข์ลงป้ายนี้เลยบอกว่าช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้ดูแลซ่อมแซมถนนให้กับชาวบ้านหน่อยค่ะ
เดือดร้อนหนทางนี่แหละไปใส่แม่ไปหาหมอว่านี่แม่ก็บอกขึ้นง้อไปพุ่นอ่ะ
เวลาฝนตกก็ไม่รู้จะหลบทางไหนค่ะ เป็นมานานแล้วค่ะ
อยากได้ให้มันดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นรถขึ้นเรือ บางคน จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็จะไม่ถึงโรงพยาบาล
โอ้ยไปบ่ได้เลยครับนี่มันคานไปคานโยกเยกจนว่า โอ้ยยังไม่ให้เฮ็ดใหม่แหละครับ มันทางนี่มันลำบากโพดไปก็บ่ได้แม้แต่บ่มีหม้องหลีกเลย
โอ้ชาวบ้านฝากถามมาว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยจุดที่เราทนใช้ถนนเส้นนี้มากว่า30 ปีเนี่ยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลด่วนเลยนะคะยังไม่สายค่ะยังซ่อมทันนะคะ ป้ายต่อไปค่ะไปดูถนน